สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องสื่อกลางแชร์ข่าวจริงค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ตรงกับวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ มีข่าวสารดีๆมาอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับทราบกันทุกๆวันเลยค่ะสำหรับวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะคะ ก็ทราบกันดีนะคะ ว่าทางกระทรวงการคลังได้เปิดให้พี่น้องประชาชนนะคะ ลงทะเบียนในโครงการคนละครึ่งเฟสที่สองนะคะ ซึ่งการลงทะเบียนนั้นเต็มไปอย่างรวดเร็วเลยค่ะ ทั้ง ห้า ล้านสิทธิ์นะคะ ใครที่ลงทะเบียนสำเร็จนะคะ ก็จะได้ข้อความยืนยันการใช้สิทธิ์ภายใน สาม วันนะคะ ซึ่งบางท่านก็ได้รับข้อความยืนยันการใช้สิทธิ์แล้วนะ ส่วนบางท่านยังไม่ได้รับข้อความนะคะ อันนี้ก็ต้องอดใจรออีกนิดนึงนะคะ ทางธนาคารกรุงไทยนะคะ ได้ขยายเวลาการส่ง sms ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ทีนี้เรามาเข้าสู่ประเด็นนี้ค่ะ คนที่ได้รับข้อความนะคะ ลงทะเบียนไม่สำเร็จเนื่องจากข้อมูลไม่ถูกต้อง โปรดลงทะเบียนใหม่นะคะ ก็บางท่านได้รับข้อความแบบนี้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะมาแจ้งข่าวดีสำหรับคนที่ได้รับข้อความแบบนี้นะคะทางกระทรวงการคลังนะคะได้ออกมาชี้แจงแล้วนะคะสำหรับคนที่ได้รับข้อความการลงทะเบียนไม่สำเร็จเนื่องจากข้อมูลไม่ถูกต้องโปรดลงทะเบียนใหม่นะคะทำให้พี่น้องประชาชนหลายๆท่านนะคะสงสัยว่าสรุปแล้วข้อมูลไม่ถูกต้องจริงหรือไม่นะคะแล้วเขาจะตัดสิทธิ์คนที่ลงทะเบียนไปแล้วหรือไม่เดี๋ยววันนี้มีคำตอบให้นะคะเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะคะนางสาวกุลยาตันติเตมิตรผู้ตรวจราชการกระทรวงการคลังรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังได้เปิดเผยว่าถึงกรณีผู้ที่ลงทะเบียนในโครงการคนละครึ่งเฟสที่สองและได้รับ sms ว่าการลงทะเบียนไม่สำเร็จนั้นเนื่องจากข้อมูลไม่ถูกต้องโปรดลงทะเบียนใหม่ผู้ที่ได้รับข้อความดังกล่าวนะคะถือว่าไม่ผ่านการตรวจสอบข้อมูลเพราะว่าระหว่างการลงทะเบียนอาจมีการพิมพ์ข้อมูลที่ไม่ตรงกับที่มีอยู่ในระบบค่ะเช่นนะคะการพิมพ์ชื่อนามสกุลผิดกรอกตัวเลขบนบัตรประชาชนผิดหรือรหัสหลังบัตรไม่ถูกต้องนะคะอาจรวมไปถึงการใส่วันเดือนปีเกิดที่ไม่ตรงกับข้อมูลที่ระบุไว้ในบัตรประชาชนค่ะอย่างไรก็ตามนะคะผู้ที่ลงทะเบียนที่พิมพ์ข้อมูลไม่ถูกต้องและได้รับข้อ sms ดังกล่าวนะคะจะไม่เสียสิทธิ์ในการลงทะเบียนรอบใหม่ค่ะและก็จะมีโอกาสในการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสที่สองรอบเก็บตกค่ะ รายงานข่าวจากทางธนาคารกรุงไทยเปิดเผยว่าการลงทะเบียนคนละครึ่งในเฟสที่สองทั้ง ห้า ล้านคนนะคะ คาดว่ามีผู้ที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จนะคะ แล้วก็ลงทะเบียนไม่ถูกต้องประมาณ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ หรือไม่เกิน ห้าแสน คนค่ะ ซึ่งในจำนวนนี้นะคะจะนำไปรวมกับการลงทะเบียนในรอบเก็บตกนะคะ ซึ่งคนที่ได้รับข้อความว่าลงทะเบียนไม่สำเร็จเนื่องจากข้อมูลไม่ถูกต้อง โปรดลงทะเบียนใหม่นะคะ อันนี้ก็ต้องอดใจรออีกนิดนึงนะคะ ก็ท่านสามารถที่จะไปลงทะเบียนได้อีกรอบนะคะ ในรอบเก็บตกค่ะ ซึ่งทางกระทรวงการคลังเขาจะยังไม่ตัดสิทธิ์ไปนะคะ ก็ต้องรอทางกระทรวงการคลังเขาประกาศอีกรอบค่ะ ว่าเขาจะเปิดให้ลงทะเบียนในรอบเก็บตกนั้นเมื่อไหร่ เดี๋ยวทางช่องจะรีบติดตามติดตามข่าวนะคะ แล้วก็เอามาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่คอยติดตามและก็อัปเดตข่าวสารกับทางช่องมาโดยตลอดนะคะ เป็นโครงการที่บีบหัวใจมากจริงๆ หากมีข่าวคืบหน้าอย่างไรนะคะ ทางช่องจะติดตามสถานการณ์แล้วก็รายงานให้อย่างรวดเร็วค่ะ วันนี้นะคะต้องขออนุญาตลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีความสุขในทุกๆวันสวัสดีค่ะ